เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรา NatKhammin Gaming อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนทั้งหมดไว้เพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับช่อง NatKhammin Gaming มีทั้ง Facebook Fanpage และ TikTok ไว้ให้ติดตามแล้วนะครับอย่าลืมไปติดตามกันด้วยนะ
สวัสดีครับ อยู่ผม NatKhammin Gaming ครับกับเกม WWE mayhem กันนะครับผม มีอะไรบ้างเนี่ยมาไม่ได้เข้านานและเกมนี้นะฮะ แต่ว่าก็นานๆโผล่มาทีนะฮะ นี่มีอาสกา birthday ด้วยเหรอฮะ วันที่ผมทำคลิปอยู่นะฮะ น่าจะเป็นประมาณนี้แหละนะฮะ มา เราขออนุญาตที่จะเปิดกล่องกันอีกครั้งหนึ่งละกันนะฮะ เนื่องจากว่าช่วงนี้นี่คือ นะนึกคอนเทนต์อะไรไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะฮะ กดไปก่อนนะร้อยกล่องฮะ นะ ก็อยากได้ตัวสี่ดาวดีๆเด่นๆนะฮะ แต่ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าต้องมารอดูกันละกัน นี่มีสี่ดาวนะหนึ่งตัวนะฮะ แล้วก็มีสามดาวด้วย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาเปิดพรีเมียมกันก่อนเลยเก้าสิบเก้ากล่องนะฮะ กดไปเลย อ๋อสามดาวสองดาวมา ก็ไม่แปลกเท่าไหร่ละฮะเนี่ย อ่ะมีทอมัสโซแชมป้าทรินิตี้แบมแบมนะฮะ นี่แบมแบมก็อตเซเว่นหรือเปล่าไม่ใช่นะฮะ ก็ ช่วงนี้นี่คือยอด subscribe ของเรานี่ก็ เรียกว่าก็ไหลมาเรื่อยๆนะครับผมยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดติดตามนะฮะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องของเรานะครับผม ก็ช่วงนี้นี่น่าจะ หกร้อยกว่าแล้วเนาะจะเจ็ดร้อยแล้วนะครับผม เป้าหมายของเราฮะ หนึ่งพัน subscribe ไม่รู้ปีนี้จะได้หรือเปล่านะ ถ้าได้ก็โอเคแหละนะฮะ แต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรละกัน นะครับผม ก็ตั้งเป้าหมายไว้แหละนะฮะ อยากทำรายได้ใน YouTube บ้างนะฮะ ซึ่งถ้าใน TikTok มันก็ได้ด้วยก็โอเคนะ นะครับผม ยังไงก็ช่วยกันสนับสนุนช่องมวยปล้ำ เกม เกมส่วนใหญ่ก็น่าจะลงเป็นเกมมวยปล้ำเกมอะไรพวกนี้นะฮะ ก็ลงกันไปเรื่อยๆแหละนะฮะ ตามคอนเทนต์ที่ตัวเองมี ในฮะ เป็นคอนเทนต์ที่ตัวเองคิดออกเลยนะฮะ คือคิดอะไรไม่ออกนะก็เนี่ยแหละ เกมประมาณนี้แหละครับผม แต่ส่วนใหญ่อย่างที่บอกไปข้างต้นนะว่าหลายๆรอบนะฮะว่าผมนี้จะเรียกว่าเล่นแต่เกมเวอร์ชันมือถือก็เป็นส่วนใหญ่ไง นะฮะ ก็พวก emulator อะไรพวกนี้นี่คือผมเล่น ได้แค่นี้นะฮะ เพราะว่า คือไม่มีไงพวก เพย์ สี่ เพย์ ห้า อะไรพวกนี้นะ ไม่มีอยู่แล้วนะฮะ ไม่มีอะไรเลยนะฮะ ได้ตัวใหม่มาด้วยละตัวหนึ่งเนี่ย ไม่รู้ตัวไหนได้มาใหม่เนี่ย ก็เปิดกันไปเรื่อยๆนะครับผมนะ เกมนี้นี่คือโอ้โห อยู่ยั้งยืนยงมาก็นานอยู่นะ มีคนเล่นบ้างแหละ นะครับผม แต่ทำคอนเทนต์ทีไรนี่ไม่ค่อยมีใครดูนะ เออ นะครับผม ก็ส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นเพราะด้วยว่าเกมมันเป็นเกมเก่านะฮะ เกมที่ต้องบอกว่ามันก็ไม่ได้ คือถามว่ามันก็สนุกในระดับหนึ่งนะฮะ มีเนื้อรงเนื้อเรื่องอะไรพวกนี้ด้วยแหละ เพียงแต่ว่ามันอาจจะ คนเล่นหลายๆคนอาจจะเบื่อไปแล้วก็ได้นะฮะ อะไรประมาณนี้เนาะ มาเปิดอีกสิบกล่องฮะ เอ๋ย มีเจ เจหรือจิมมี่วะ น่าจะเจมั้งนะฮะ เจอูโต้สี่ดาวฮะ เมื่อสักครู่นี้ ก็ช่วงนี้ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ก็ค่อนข้างที่จะเนื้อเรื่องก็ไม่ค่อยจะ น่าดูสักเท่าไหร่นะฮะ ใครที่แบบว่า ใครที่เบื่อวงการมวยปล้ำนะ ก็ คิดว่าพักใจได้ก็พักใจกันไปก่อนนะครับผม หรือไม่ก็ดูมวยปล้ำไทยกันไปเลย อะไรประมาณนี้นะ วงการมวยปล้ำไทยนี่ก็มีอะไรที่น่าดูเยอะแยะมากมายอยู่พอสมควรนะฮะ วันที่ผมอัดคลิปอยู่นี่ก็คือช่วงสิ้นเดือนกันยานะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวเดือนตุลานะฮะ ก็จะมีมวยปล้ำไทยกันให้ดูกันเยอะแยะมากมายเลย นะครับ โอ้ยมีเจอรี่ลอเลอร์ด้วย เราเพิ่งได้เจอรี่มานะเนี่ยสามดาวเนี่ย นะฮะ เดี๋ยวเอาเจอรี่มาเล่นโหมดเนื้อเรื่องบ้างดีกว่านะฮะ เพราะว่ามี <laughs> มีคนชอบอยู่เหมือนกันนะสำหรับเฮียเจอรี่ลอเลอร์นะฮะ มา สิบกล่องสุดท้าย เออ ชอน ชอนเราได้แล้วนี่หว่าสามดาวเนี่ยนะ โหซ้ำว่ะ ไม่ใช่ว่ามันเกิดมันเปิดกล่องสี่ดาวให้เรานะ เพราะถ้าได้ชอนซ้ำนี่คือไม่ใช่แล้ว นี่ชอนซ้ำนะฮะ ฟิน อาทูธ คาเมล่า มาเหลือกล่องสามดาวสี่ตัวนะฮะ อ่ะ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงอะนะ ยังไงก็ได้ซ้ำอยู่แล้วแหละนะฮะ เมาฮะ ชิง อ้าว เปิด เปิดรวดเดียวไปเลย ได้ เวเดอร์ฮะ เวเดอร์นี่น่าจะซ้ำเนาะใช่ไหม อ่ะ มีกล่องนึง เออ มา มา มาลุ้นกันดีกว่าฮะ สี่ดาวขอไม่ซ้ำอ่ะ นะฮะ ขอไม่ซ้ำ มี ไม่น่ามีป๋าอันนะฮะ มา สาม สอง หนึ่ง ตึ๊บ มาใคร เพจ ริดเดิลฮะ โอ้โห เพิ่งโดนไล่ออกไปนี่ ริดเดิล บรู นี่ บรู ฮะ นี่ มามาดูผลประกอบการกันดีกว่านะฮะ นี่ได้ โอ้ย แมนคาย นี่ฮะ ได้ ริดเดิล มาฮะ นี่สามารถ combo set ได้กับ ไอ้ แรนดี้นะ แต่แรนดี้นี้จะมีแค่สองดาวมั้งของผมเนี่ยนะฮะ แล้วก็มีใครนะ เมื่อกี้ได้เวเดอร์มาใช่ไหม ได้เจ นี่เจอูโซนะฮะ แล้วก็ดูก่อนนะ มีตัว new อะไรเพิ่มเติม เมื่อกี้มีเจอรี่ลอเลอร์ไงที่เราเราได้มานะฮะ เจอรี่ลอเลอร์ เควินเนช อ๋อ สามดาวนี่นะ น่าจะแค่นี้ละมั้งนะฮะ ที่ได้ใหม่มานะครับผม แล้วก็มี Loot Crate สองที่เป็นฟรีนะฮะ เปิดไปเถอะ ไม่น่าได้อะไรอยู่แล้วแหละนะฮะ โอเค น่าจะประมาณนี้นะครับผม นอกนั้นก็จะเป็นพวกเนี่ยเนื้ออ่าโหมดที่แบบว่าเราสามารถที่จะสู้นะฮะ ไต่ระดับเพื่อรับของได้นะฮะ แล้วก็พวกอีเวนต์ อีเวนต์นี่คือสู้กับคอมไง นะฮะ น่าจะประมาณนี้แหละสำหรับเกม WWE Mayhem นะฮะ เอ้ย มี มี Damian Priest ด้วยเหรอ เรามีปะเนี่ย Damian Priest เนี่ย ไม่น่ามีนะฮะ โอเค น่าจะประมาณนี้แหละนะครับผม ถ้าใครที่ชื่นชอบนะฮะ ฝากกันไว้เลยครับผม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรา NatKhammin Gaming กันด้วยนะครับผม เนาะ ก็ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าได้เลยนะครับผม คลิปหน้าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับเกมอะไรมารอดูรอติดตามกัน สำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วนะฮะ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม ก็ช่วงนี้ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผมนะ ฝนตกแดดออกฟ้าร้องดีเหลือเกินนะฮะ ก็ใครที่ ตอนนี้นี่คือเจ็บไข้ได้ป่วยนะฮะ ก็ ก็ขอให้หายไวๆแล้วกันนะครับผมนะฮะ ก็ไว้เจอกันในคลิปหน้าได้เลยนะครับ ไม่รู้จะพูดอะไรต่อแล้วนะฮะ เอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกัน เจอกันในคลิปหน้าวันนี้ลากันไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบายนะฮะ